3-1 เสียงสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของพรรคก้าวไกล ดูเผินๆบอกว่าน่าจะจบเดินเข้าไปสู่โหมดการโหวตในสภาได้แต่ความเป็นจริงไม่ง่ายครับและมีโอกาสที่จะพลิกผันและบทที่จะพลิกผันไม่ใช่อยู่ที่ไหนครับอยู่ในสมการของพรรคการเมืองและพรรคการเมืองนั้นก็คือพลังประชารัฐครับ
เขาบอกว่าพลังประชารัฐอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการพลิกเกมของเส้นทางรัฐบาลก้าวไกลนะฮะเพราะฉะนั้นจับตาพรรคนี้ให้ดี
เป็นตัวแปรสำคัญที่สุด
ครับ
และเป็นตัวแปรที่ไม่ได้มีผลอย่างหนึ่งอย่างใดกับก้าวไกลโดยตรงแต่มีผลประเภท ระเบิดนาปาล์มก็เป็นไปได้ครับ
ครับ
เพราะ 41 เสียงของพลังประชารัฐ
โอ้
ต้องบอกว่ามีพลังอย่างมากประมาทไม่ได้เลยครับ
คือ ถึงตอนนี้ก็ได้41เสียงเนี่ยนะกับตอนที่แบบกระแสเพื่อไทยแรงๆตอนนั้นนะ
ครับ
ก้าวไกลก็มาแรงเนี่ยคิดว่าบ้านใหญ่เนี่ยคงถูกทลายโดยก้าวไกลไปเนี่ย
โอ้คงหลุด
ของลุงป้อมเนี่ยน่าจะได้น้อยกว่าของลุงตู่ แล้วก็น่าจะอยู่ดับ35 30ที่ไหนได้กลับมาได้ถึง41เนี่ยในกระแสที่เชี่ยวกราดเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดานะ
บอกได้ ว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
ถนัดในเรื่อง sniper ครับ ตรงเข้าเป้า จับที่หัวใจ
เป็นเดี๋ยวที่พี่โอเป็นทหารบกอะ ทหารบก
เอาแม่น
ไม่เหรอ
แม่นต้องบอกว่าเล็งแล้วตรงเป้าครับ
ครับ
แต่14 11 เสียงของพลังประชารัฐจะเดินหน้าต่อไปได้ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารครับ
ทำไมพลังประชารัฐจึงเป็นตัวแปรพลิกเกมเป็นคำถามนี่อันแรกเลยครับต้องบอกเพื่อไทยพลิกขั้วเป็นหากกรณีเราบอกแล้วว่าขั้นนี้มันเป็นบันไดสามขั้นที่เพื่อไทยเองก็มีโอกาสที่รออะไรครับรอส้มหล่น
ครับ
เพราะตอนนี้เพิ่งอยู่ในขั้นแรกมันมีทั้งหมด3ขั้นตอนเพราะฉะนั้นส้มหล่นเมื่อไหร่เพื่อไทยพลิกขั้วเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีดีลกันมาตั้งแต่ปี64ครับพี่โอจำการซักฟอกเมื่อวันที่ศึกซักฟอกที่โหวตตอน4กันยาได้ไหม
ครับ ได้
ปี64ได้ไหม ก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ตอนนั้นนะเกิดจะล้มใครบางคนเพื่อผลักดันใครบางคนเข้าไปทำหน้าที่เลยล่ะ
เขาเรียกครั้งนั้นว่าบิ๊กดิว บิ๊กดิวจำได้ไหมฮะ
เป็นบิ๊กดิวที่ต้องบอกว่ามีแรงขับเคลื่อนบางประการ ที่จะทำให้พลเอกประวิตรและคณะขึ้นเข้ามากลุ่มอำนาจ
แต่พอดี
ภายใต้เงื่อนไขว่าเพื่อไทยพร้อมสนับสนุนด้วย
ฝั่งลุงตู่รับมือทัน ตั้งแต่กลางวันยันกลางดึก
ครับ
สุดท้าย คนที่กำลังพยายามที่จะเป็นโค่นล้มกลับกลายเป็นกบฏและนำมาสู่การปลดสองรัฐมนตรี
ต่อมา
คือสิ่งแรกครับ
ถ้ามาดูสภาพหลังการเลือกตั้ง 41 เสียงของพลังประชารัฐ
ครับ
ตอนนี้สามารถที่จะดึงเสียงสวเข้ามาได้ไหม
อยู่ในฝั่งของลุงป้อมเนี่ยต้องบอกว่าประมาณ 78 สว
นี่ 78นี่คือแน่นอนครับ
เยอะไหม แน่นอนคือของแน่นอน
แน่นอนเลยครับ
ต้องบอกว่าเขาบอกว่าไอ้สวฝั่งลุงตู่ลุงป้อมดูที่ไหนดูที่แต่งตั้งใช่ครับแต่งตั้งมันโดยตรงแต่อย่าลืมนะเขาบอกว่าสวที่สรรหามาจาก200 เสร็จแล้วมีคณะกรรมการจากคสช.
อืม อืม
ไปคัดกรองให้เหลือ50อ่ะ
อืม
ไปดูไส้ในเป็นตัวแทนบ้านใหญ่ทั้งนั้น และตัวแทนบ้านใหญ่คือใครส่งเข้าประกวดครับ
ลุง
เขาบอกส่วนใหญ่ลุงป้อม ลุงป้อมมีความสนิท
นี่ เขาบอกผมว่า80แน่ๆแต่ว่ามีอยู่2ที่อาจจะผันแปรได้คุยยาก
80 นี่คุณลงถึงขนาด78เลยเหรอ
<laughs> เลยหักไป2ครับ
พลังนอกจากนั้นนะครับทำไมถึงเป็นตัวแปร พรรคพลังประชารัฐมีสายตรงเพื่อไทยอย่างน้อย4 ก๊วน สายตรงที่อยู่ในพลังประชารัฐปัจจุบันนะฮะ
ใน 41เสียงเนี่ย
สาย มี4 ก๊วนที่สายตรงกับเพื่อไทยและสนิทกับบ้านจันทร์ส่องหล้า
พูดไปตรงๆคือสนิทกับใครสนิทกับคุณหญิงพจมานชินวัตรเลย
ทั้ง4
เอางี้แล้วกัน4 กวนนะ
ก๊วนเลยเหรอ
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอเป็นไงเห็นสายสัมพันธ์แล้วใช่ไหม
ต่อมาคนในพลังประชารัฐ41คน41เสียงรู้ครับ ว่าเส้นทางเสาค้ำยันประเทศของ2ป.มันจบแล้วครับ
แน่นอนครับถ้าต้องการให้ทั้งพรรคพลังประชารัฐไปร่วมเนี่ยลุงป้อมอาจต้องถอยฉากไปอยู่ข้างหลัง
ถูก
หรือถ้ากรณีลุงป้อมไม่ถอยคนในก๊วนนั้นบางคนอาจจะดึงสสตัวเองไปจัดการก็ได้
ถูก ถูก ถูก
นะฮะ
ตอนนี้
และแน่นอนครับป.ประยุทธ์เนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วที่ยังไม่ประกาศเต็มว่ายุติการเมืองเนี่ยพี่โอต้องรู้ว่า60 วันนี้อาจจะมี
รอจังหวะ
เลือกตั้งซ่อมได้นะเมื่อูเลือกตั้งซ่อมปั๊บเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปเลือกตั้งซ่อมด้วยภาพที่ลุงตู่อยู่เนี่ยในการแข่งเนี่ยดีกว่าไม่มีไหม
ถ ก ดีกว่า
มีลุงตู่ในพรรคกับไม่มีเนี่ยโอ้มันแข่งกันคนละเรื่อง
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องรอดู
ตอนนี้ปรากฏการณ์2ป.ก้าวไกลไม่เอา2ป.มันขยายวงไปกว้างและถ้าจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา
ครับ
ปัญหาว่าด้วยเรื่องจุดตัวของลุงป้อมเนี่ยลุงป้อมเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่ารอกำหนดท่าทีครับ
ครับ
และถ้าเราไปดูโครงสร้างคะแนนของพลังประชารัฐนี่ในปี62นะ
โครงสร้าง 8 ล้าน 4
8 ล้าน 4ตอนนี้พี่วีเท่าไหร่นะ4ล้าน1ครับ4ล้าน1บัญชีรายชื่อมี 2คน
ไม่ นี่แบ่งเขต4 ล้าน 1แล้วก็
แบ่งเขต4ล้าน1
ถ้าบัญชีรายชื่อจริงๆแค่530,000
คนทั้งหมดที่คะแนนที่เทให้
ครับ
ลดลงมาเกินครึ่งครับและจำนวนสสใน41เนี่ยเราถึงบอกว่าเป็นตัวผกผันที่สุดหากว่าเกิดอุบัติเหตุบางประการครับ
ใน 41 สสปัจจุบันของพลังประชารัฐเนี่ยต้องไปดูว่ามีก๊วนมีก๊กไหนบ้างซึ่งต้องผาเห็นเนี่ยมีส่วนสำคัญในการบอก เรื่องของปัจจัยตัวแปรในการพลิกเกม
กลุ่มแรกกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
10 เข้าเป้านะฮะ
ประมาณ10คนครับ 10ถึง 11อ่ะเอางี้แล้วกัน
ถือว่าเข้าเป้ามากเลยนะ ครับ
ที่ดูแลอยู่และมาพร้อมกับตามที่นัดหมาย นี่พลังไหมล่ะ
พะเยา3นราธิวาส2เป็นกลุ่มไหนครับ
ครับนี่นราธิวาสไอยาวอซัน
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรนี่ไผ่ลิก
เชียงใหม่
เชียงใหม่นี่หนึ่งดูแลอยู่แม่ฮ่องสอนนี่หนึ่ง
เชียงใหม่ที่ไปเจาะไง
ใช่
ที่รวมกับ
พิเศษ
พิเศษนะครับ
คนพิเศษ
คนพิเศษเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
หนึ่งตากเนี่ยจริงๆก็2คนนะสงขลาหนึ่ง
อ๋อสงขลาที่พลังประชารัฐของสายตรงนี่เหรอ
อุ้ยไปดูดิใครหลุดออกมายังไง หลุดออกมาหนึ่งนะเคเซียนหลุดเพราะใคร
ใน 41ต้องบอกว่า2กวนนี้เป็น2กวนใหญ่กวนผู้กองธรรมนัสกับกวนเลขาสันติ
กวนเลขาสันติตอนนี้สันติมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์แล้วนะเพราะได้มา2ที่นั่ง
โอ้
เพชรบูรณ์นี่มา6ชัยภูมิ2หนองคาย1สกล1มุกดาหาร1กาฬสินธุ์
เพราะฉะนั้นต้องถ้าคิดปาร์ตี้ลิสต์ของท่านเลขาสันติด้วยก็เป็น13สิ
ใช่เห็นไหมล่ะ
13นะฝั่งธรรมนัส10 13ฝั่ง
กลุ่มต่อมากลุ่มคุณวราเทพจากกำแพงเนี่ย
ครับ
4แต่ไผ่ลิกมาทางนี้1แต่ที่เหลือไปดูแลกลุ่มอื่นๆอยู่ด้วย
ครับ
วราเทพไม่ธรรมดาครับ
ครับ
กลุ่มต่อมากลุ่มอารามโลวิระ
สังกัดอะไรครับอารามจะเรียกสังกัดผู้กอง
เขาลูกครึ่ง
จริงๆเขาก็สนิทกับผู้กองแล้วก็สนิทกับลุงป้อมด้วยนะ
ถูกเพราะคนที่พาเขาเข้ามาเนี่ยผู้กองกับบิ๊กน้อยไง
อ๋อท่านบิ๊กน้อยเหรอไปฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหม
และอีกกลุ่มหนึ่งคือสายตรงลุงป้อมครับ
ครับ
และไอ้กลุ่มกวนของพลังประชารัฐที่มี2กู้2ก๊ก3ก๊ก4ก๊กนี่แหละพร้อมจะผันแปรหากว่าอุบัติเหตุและสมการว่าด้วย153 and 153มีสภาพพลิกผันครับ
แน่นอนครับตอนนี้คือในพรรคพลังประชารัฐเองก็มีแรงกดดันว่าให้ลุงป้อมเนี่ยกำหนดท่าทีอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อง่ายต่อสมการตัวแปรในการเข้าไป
คือพูดง่ายเป้าหมายพาพลังประชารัฐเข้าไปเอ็กในรัฐบาลให้ได้ภายใต้เงื่อนไขว่าปัจจัยที่ไม่เอา2ปอนั้นมันผ่อนคลายลง
ต้องปลดล็อกตรงนี้ก็แน่นอนครับปลดล็อกตรงนี้ก็คือต้องกดดันลุงป้อมฮะ
ไม่กดดันต้องคุยกับนาย
คุยกับนาย
กล่อมนาย
แล้วคนเวลาไป
กล่อมนายกล่อมนายนะ
กล่อมนายเลย
กล่อมนายแล้วหนุนน้องอย่างนี้แล้วกัน
อันนี้น่าสนใจกล่อมนายหนุนน้องนะแล้วก็เวลากล่อมนายได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยมันอยู่ในข้างหลังเขาเรียก asset ก็คือสสของตัวเองอ่ะมีมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้ามีน้อยเนี่ยกล่อมนายยากแต่ถ้ามีมากกล่อมนายง่าย
กล่อมนายง่าย
นั้นกลุ่มของคุณสันติมี13กลุ่มของผู้กองธรรมนัสมี10 สองกลุ่มนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็
23แล้ว
23แล้ว
23นี่ทั้งพรรคเขา41
กลุ่ม
ไม่นับคุณวรเทพอีกอะกลุ่มคุณอารามอีกอะ
โอ้ถ้าปึ้งไปนะผมบอกว่าฟังคะแนน153ภายใต้การกำกับดูแลของเพื่อไทยเดินไปสู่เป้าหมายโลดเลยครับ
ครับ
ไม่มีอุปสรรคเลยพี่วีเพราะฉะนั้นเงื่อนไขตอนนี้ต้องบอกว่าพลังประชารัฐเองมองเห็นภาพว่าถ้าเกิดเกมสะดุด ส้มจะมาหล่นใส่ พลังประชารัฐครับ
แน่นอนครับส้มหล่นใส่เพื่อไทยเพื่อไทยก็ต้องหาทางดึงพลังประชารัฐถ้าทั้งพรรคไม่ไปหรือลุงป้อมไม่ถอย อาจจะมีสองกลุ่มถอยไปเองประวัติศาสตร์เคยเห็นไหมฮะตอนนั้นที่อะไรนะปากน้ำยกเฉพาะกลุ่มเองของประชากรไทยออกไปฮะ
สมัยปี 40 พลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายก มีปัญหาว่าเรื่องลดค่าเงินบาทและเศรษฐกิจพังภาพ
ครับ
ลงสัตยาบันร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาล5พรรคให้พลเอกชวลิตลาออกและหนุนพลเอกชาติชายชุนวัน
ครับ
แต่ปรากฏว่างูเห่าจากพรรคร่วมรัฐบาล 12 เสียงจากประชากรไทยมาหนุนคุณชวนเป็นนายกครับและสุดท้ายคุณชวนชนะพลเอกชาติชาย
สองเสียงครับคือแน่นอนครับเพราะตอนนั้นประชากรไทยไม่ยอมไปทั้งพรรคไง
2 คะแนนครับ
เลยมีการโยกเฉพาะกลุ่มเพราะนั้นหากเกิดปรากฏ บอกอย่าลืมปรากฏการณ์แบบนี้หากสุดท้ายแล้วพลังประชารัฐไม่สามารถไปทั้งพรรคได้เนี่ยอาจจะมีสสบางกลุ่มไปร่วมแทนก็ได้เพราะยิ่งความสัมพันธ์เมื่อกี้พี่โอบอกแล้วนะ
อันนี้แหละ
ในเพื่อไทยเนี่ยความในพลังประชารัฐเนี่ยหลายก๊กเนี่ยสัมพันธ์ที่ดีมาก
ถูก
กับกลุ่มเพื่อไทย
และตอนนี้คนเดินเกมเรื่องนี้คือคนในอดีตทั้งสิ้นผมเล่าให้ฟังอีกนิดนึงในตอนนั้นพรรคกิจสังคมโดยหัวหน้ามนตรีพงษ์พาณิชย์เป็นหัวหน้าหนุนชาติชายชุนวัน
ครับ
แต่บรรดาเลขาและกรรมการบริหารพรรคลูกรักมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ
สุวิทย์คุณสุวิทย์คุณกิติ นะคุณรักเกียรติสุธนะฉีกไม่เอาหัวหน้ามาหนุนลุงชวนครับและตอนนี้คนเดินเกมก็ยังเป็นคนในยุคเดิมครับ
สุดท้าย และสุดท้ายคุณมนตรีก็ต้องลาออก
ถูก
ใช่ไหมฮะเพราะนั้น
คุณเห็นภาพไหม
ประวัติศาสตร์ก็บอกว่าให้สอนปัจจุบันและเรียนรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น
ร้ายกว่านั้น
ครับ
ถ้าเราสืบสาวราวเรื่องและย้อนรอยไปจากความจำที่ไม่ยาวนัก ผู้กองธรรมนัสคือหนึ่งหลังจากแพแตกแล้วจะไปสมัครพรรคเพื่อไทย
แต่จริงๆตอนนั้นโอ้นายใหญ่เขาคนไกลอะไรเขาโอเคนะ
จำได้ไหม โอเคหมดเลย
เพียงแต่ว่า คนรอบข้างบางส่วนหรือว่าคนที่อยู่ใน คนวางยุทธศาสตร์เนี่ยเขาไม่อยากได้เข้ามากลัวว่ามีผลต่อกระแสนิยม
เขา มีผลต่อกระแสนิยม ทีมอุ๊งอิ๊ง ไม่ยอม
นี่
นี่กลุ่มกวนเพื่อไทยนายหญิงทายาทไม่ยอมกลุ่มนักรบห้องแอร์ปฏิเสธเพราะมีผลกับคะแนนเสียงครับแต่อย่างไรก็ตามมีการวางบริบทและบทบาทของ
ไม่ยอม
ผู้กองเนเวอร์ไดไว้ชัดเจน ว่าให้เล่นบทในเรื่องไปซ่องสมหาสสมารวมพลังและสุดท้าย จะเอ็กกับเพื่อไทยครับ
แล้วบอกตอนนี้ฝั่งของพลังประชารัฐบางส่วนเนี่ยกำลังที่จะคุยกับบางสอในเพื่อไทยใช่ไหม เตรียมแผนหมดแล้วนะ
ก็สอที่เคย ยกมาหนุนคุณชวนนั่นไง
นี่คือต้องบอกว่าพลังประชารัฐนี่เป็นตัวแปรพลิกเกมแต่ตัวแปรพลิกเกมไม่ได้เกิดจังหวะนี้นะแต่ต้องส่องสุมกำลัง
ใช
เตรียมพ่ร้อมทุกเวลาและเขาอ่านเกมแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบันไดขั้นที่3เนี่ยมีโอกาสเกิดเยอะเมื่อมีโอกาสเกิดเยอะ พลังประชารัฐต้องพร้อมทุกเวลานี่คือพรรคที่เป็นตัวแปรที่สุดอย่ามองข้ามนะฮะคุณระพีคุณยุคนนะ
ค่ะสวัสดีพี่โอพี่วีค่ะ
พลังประชารัฐเนี่ย สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงน่ากลัวไหมฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
การเมือง
รู้สึกว่าก้าวย่างของก้าวไกลที่จะเข้าไปสู่การเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลก็ดีหรือว่าคุณพิธาจะเป็นนายกคนที่30ก็ดีนอกจากถนนมันจะวิบากแล้วนะคะระหว่างทางนี่ขวากหนามเพียบเลยใช่ไหมคะ
โอ้ และมีตะปูด้วยนะ
เป็นหลุมบ่อมีตะปูขวากไว้
มีตะปูด้วยนะ จากมีตะปูแล้วรถรัฐบาลก้าวไกลยังมีคนสาดน้ำอีก
โอ้โหหนักจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวข่าวค่ำเนี่ยจะพาไปดูอีกหนึ่งขวากหนามนั่นก็คือสภาสูงเห็นบอกกันว่า23พฤษภาคมเขาจะคุยกันแล้วเดี๋ยวมาเช็คเสียงกันหน่อยว่าสรุปแล้วตอนนี้สวที่จะไปหนุนคุณพิธาสวที่งดออกเสียงรวมไปถึงสนที่เขาจะไม่โหวตคุณพิธาเนี่ยมีใครกันบ้างเดี๋ยวติดตามกันเลย
วันนั้นต้องแต่ติดตาม
ฝากไปบอกคุณพิธาเขาด้วยนะ
ค่ะ
ฟังเสียงพาลีสอนน้องคุณวิษณุเนี่ยพูดไว้อยากได้อะไรในปัตตภี
ทำอะไรฮะ
ทอดไว้ด้วยไมตรีและได้สมอารมณ์หมาย
ค่ะ แต่บางครั้งไมตรีอาจจะไม่ช่วยก็ได้นะคะ
งั้นเดี๋ยวเนชั่นอินไซด์คงจบพาลีสอนน้องนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ